ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว เอ่อ เกี่ยวกับรถ Suzuki Ciaz นะครับว่า ถ้าผมเติมน้ำมัน ห้าร้อย บาทเนี่ย จะวิ่งได้ไกล กี่กิโลนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ปั๊ม แถวแถวปั๊มกลางดงที่สระบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะขับ รถไปที่ บ้านเกิดผมนะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะ เอ่อจะวิ่งได้กี่กิโลนะครับที่ ห้าร้อยบาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ รถของผม เอ่อ มี ค่าต่างๆตามนี้นะครับ ค่าต่างๆก็ตามนี้นะครับ น้ำมันตรงนี้นะครับก็จะเหลืออยู่ ประมาณกี่ขีด สองขีดนะครับ เกือบเกือบสองขีดนะครับ ถัดมาก็เป็นเดี๋ยวจะมากดดูว่า อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่ ที่ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยที่ ที่วิ่งมาล่าสุดนะครับ เก้าสิบกิโลนะครับ ก็ ตอนนี้น้ำมันที่เหลืออยู่ประมาณสองขีดจะวิ่งได้อีกประมาณเก้าสิบกิโลนะครับ แล้วก็ระยะทางก็อยู่ที่ เลขไมล์อยู่ที่เจ็ดสองสามเจ็ดสองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เลขไมล์จะ เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่ามาลบกันดูนะครับ ก็คือตั้งแต่รีเซ็ตค่า A เนี่ยผม รีเซ็ตไว้เมื่อตอนนู้นนะครับ ล่าสุด ตอนนี้ก็อยู่ที่แปดร้อยสามสิบสามกิโลเมตรนะครับ ก็เดี๋ยว จะลองรีเซ็ตใหม่ก็ได้นะครับ โอเคครับผมก็รีเซ็ตให้ค่า A เป็นค่า ศูนย์กิโลเมตรแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ห้าร้อยบาทจะ วิ่งได้กี่กิโลนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เติม อี ยี่สิบ นะครับลิตรละสามสิบ สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ บาท นะครับ ห้าร้อยบาทได้สิบสี่ลิตรนะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน ครับผม ก็จะวิ่งได้อีกสองร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรนะครับ จากเก้าสิบกิโลเมตรเมื่อกี้นะครับก็มาดูกันว่าจะวิ่งได้ สองร้อยกิโลเมตรหรือเปล่านะครับ มาดูกัน ตอนนี้ก็มาถึง โคราชนะครับ ก็วิ่งเส้น เอ่อ น่าจะสองสี่นะครับ เส้นเส้นไป ปักธงชัยหนองกี่นางรองนะ อันนี้โคราชก็ครึ้มๆนะครับ เหมือนฝนจะตก ก็ได้ยินมาว่าโคราชก็ฝนตกด้วยนะครับช่วงนี้ อันนี้คือเดือนกุมภานะครับปีหกห้านะครับ โอเคครับไปกันต่อครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาถึง ปั๊มเชลนะครับถือว่าจุดนี้เป็นจุด สุดท้าย แล้วกันนะครับ ที่จะมา สรุปกันว่าการเติมน้ำมันของผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ปั๊มเชล ตรงนี้ก็ อยู่ละแวก เขากระโดง สนามฟุตบอลนะครับแล้วก็ สนามแข่งรถนะครับ ครับก็มาสรุปกันนะครับว่าผม เติมน้ำมันห้าร้อยบาท ก็ได้ประมาณสิบสี่ลิตรนะครับสิบสี่ลิตร สิบสี่ลิตรแล้ว ค่าสุดท้ายของ ระยะทางเฉลี่ย เอ่อก็ประมาณสิบหกพอๆกันนะครับ สิบหกกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เอ่อ ตอนนี้น้ำมันก็เหลืออยู่ประมาณ นี่นะครับ เกือบเกือบ เกือบเกือบสี่ขีดนะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่ เจ็ดสองหกหนึ่งหนึ่งครับกิโลเมตร ก็ ขับมาได้กี่กิโลอ่ะเดี๋ยวดู หมวด หมวดนี้ละกัน A กับ B เท่ากันนะครับ ก็ประมาณสองร้อยสี่สิบละกันนะครับเลขกลมๆสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับ สองร้อยสี่สิบกิโลเมตร ก็ น้ำมันก็ยังเหลืออยู่นะครับ ครับ ก็ อืม จะสรุปยังไงดี รถผมวิ่งได้ค่าเฉลี่ยประมาณ สิบหก กิโลลิตรนะครับ กิโลเมตรต่อลิตร ผมเติมน้ำมันไปที่ สิบสี่ ลิตร ก็จะวิ่งได้ประมาณ กี่กิโล สองร้อย กว่านะครับ สิบหกคูณสิบสี่ ได้เท่าไหร่ สิบหกคูณสิบสี่ ได้ สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ก็ใกล้เคียงกับค่าที่คำนวณมานะครับ ก็ใช้ระยะทางไปประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ สองร้อยสี่สิบ ก็ลองสรุปกันเอาเองนะครับว่า คุ้มค่าหรือเปล่านะครับ วิ่งได้ไกลอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ที่จะ วิ่งได้นะครับ ลบของเก่าไป เก้าสิบ ก็จะเหลือประมาณ เอ่อ สามสิบห้าบวกสิบ เป็น สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ก็พอดี ก็ถึงบ้านผมพอดีนะครับ อีก สี่สิบห้า กิโลจากตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมเติมน้ำมัน ต่อแล้วก็เดินทางต่อนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดนะครับ สำหรับของ คลิปนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ Suzuki Ciaz นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ